สวัสดีครับ มาเจอกับฟุตบอลสายแข็งกันครับ วันนี้นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ อีก สอง คู่ที่เหลือครับ คู่แรกนะครับ ในส่วนของ แอตเลติโกมาดริดครับที่เปิดบ้านเจอกับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องบอกว่า เกมเดือดมากๆครับ ถึงแม้ว่าสกอร์เนี่ยจะไม่ได้เดือดตามครับ เจ๊ากันไปแบบเดือดๆครับ แล้วก็เกมเนี่ย มีอารมณ์ร่วมอย่างมากครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าแอตมาดริดนะครับ การเล่นวันนี้ครับไม่เป็น คือเอาง่ายว่าเขาต้องเป็นฝ่ายบุกนะครับ เพราะว่าตามอยู่หนึ่งลูกนะครับ จึงทำให้เกมนี้ต้องบุกเข้าใส่แล้วนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือเป๊ปวันนี้มาเล่นแบบแอตมาดริดในนัดแรกที่ลงไปรับแน่นๆครับแมนซิตี้วันนี้ก็ลงไปรับแน่นๆครับ เหมือนดัดหลังซิมิโอเน่นะครับ เอาคืนว่าง่ายครับ แล้วครับเป็นทางเป๊ปก็ทำได้ผลครับทำให้ลูกทีมของซิมิโอเน่เนี่ยของตาหน่อยของตาหมีเนี่ยที่เวลาเล่นนะครับ ต้องมีการติดลูกสกปรกอยู่แล้วครับ <laughs> ลูกแท็กติกลูกนู่นนี่นั่นครับ แล้วก็ทำให้อารมณ์เนี่ยของผู้เล่นแอตมาดริดเนี่ยเดือดขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะไม่สามารถเจาะแนวรับของทางแมนซิตี้ได้ครับทำให้ เกมเนี่ยมันเดือดมาก โดยเฉพาะฟิลโฟเดนเนี่ยโดนทำฟาวล์หนักๆหลายรอบครับ ที่โดนฟิลิปเป้เนี่ยไปสองรอบครับในช่วงในเกมช่วงต้นๆเกมหนึ่งรอบครับ แล้วก็มาโดนช่วง peak ครับ ช่วง peak คือช่วงที่ใกล้จะหมดเวลาครับ ที่ฟิลโฟเดนเนี่ยโดนเข้าสกัดโดยฟิลิปเป้ครับ แล้วก็โดนฟิลิปเป้เนี่ยแถมไปหนึ่งดอกครับ ไปหวดใส่ด้านหลังของฟิลิปเป้เข้าไป เอ้ยด้านหลังของฟิลโฟเดน แล้วทำให้ฟิลโฟเดนเนี่ยออกอาการลูกอาการบาดเจ็บครับ กลิ้ง ตอนแรกกลิ้งอยู่ข้างนอกสนามครับ แล้วด้วยความเจ้าเล่ห์ของฟิลโฟเดนด้วยความฉลาดเฉลียวฉลาดในเกมครับ ในการดึงเวลาถ่วงเวลาต่างๆครับ ก็กลิ้งเข้ามาข้างใน พอกลิ้งเข้ามาข้างในเท่านั้นครับ ซาวิดเดินเข้ามาครับ แล้วก็จับลากครับ ลากถูๆได้ไถเนี่ย โฟเดนเนี่ยเหมือนกับจะไม่ใช่คนครับ ออกมานอกสนามครับ แล้วก็เริ่มมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน มีเรื่องกันดุเดือดครับ ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายมาลุมกันครับ จะมีเรื่องกันให้ได้ครับ ลามไปจนถึงห้อง อ่าไม่ใช่ ลามไปจนถึงอุโมงค์ หลังจากที่เดินออกกันมาแล้วครับ หลังจบจบเกมแล้วเนี่ย ก็ยังมีการทะเลาะกัน มีการถมน้ำลายใส่กันนะครับ ไม่ยอมกันครับ นี่คือความดุเดือดของทางแอตมาดริด แต่ผมว่ามันอาจจะมากเกินไปครับ มันเกิน limit ไปนิดนึงนะครับ มีการถมน้ำลาย มีการเขวี้ยงใส่นะครับ ต่างๆนะครับ ซึ่งมันไม่ดีมากๆสำหรับเยาวชนนะครับ อันนี้ก็ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ แต่ว่า ก็ต้องบอกว่าหลังเกมครับหลังเกมเนาะมันก็มีวาทะเดือดครับอย่างเป๊ปนะครับก็บอกว่าโล่งใจครับที่สามารถพาทีมเนี่ยบุกมาเสมอแอตมาดริดได้นะครับเพราะว่าเขาก็บอกว่า ตัวแอตมาดริดเนี่ยคือเขาเล่นด้วยพละกำลังนะครับและเล่นด้วยพลังงานที่ดีมากๆนะครับแล้วก็โชคดีว่าครึ่งแรกเนี่ยแมนซิตี้ของเขาเนี่ยไม่เสียประตูนะครับแล้วก็ภาพรวมเนี่ยเขาบอกว่าสามารถเข้ารอบรองชนะเลิศของทีมอย่างแมนซิตี้ได้เนี่ยเป็นสิ่งที่คู่ควรแล้วนะครับและเขาก็ยกย่องทีมอย่างตราหมีว่าเป็นทีมที่เล่นด้วยยากนะครับแล้วก็ทำให้แมนซิตี้เนี่ยเจอความยากลำบากครับสำหรับของเป๊ปนะครับแล้วก็ในส่วนของทาง ซิโมโอเน่นะครับก็มีการเหน็บนะครับเหน็บแนมเหน็บแนมในส่วนของทางเป๊ปนะครับว่านะครับ เหมือนเป๊ปอ่ะ เป็นคนชอบพูดคำชมครับแต่ในแต่ในคำชมเนี่ยมักจะแฝงไปด้วยคำด่าทอนะครับที่อยู่ในนั้นเอาง่ายว่าเหมือนด่าในลักษณะของคนที่สุภาพก็คือเหมือนเหมือนจะชมนะครับแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะเหมือนเป็นการต่อว่า อ่าอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันเนี้ยซิเมโอเน่มาบอกครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้โง่นะเขารู้ทันนะครับว่าเป๊ปกำลังสื่อความหมายว่าอะไรนะครับที่เป๊ปเคยบอกในนัดแรกว่าเอ้ยเขาเล่นด้วยยากนะกับทีมที่ลงไปรับแน่นถึงถึงทั้งหมดเลยตัวผู้เล่นทั้งหมดสิบเอ็ดคนเนี่ยลงไปรับแน่นสิบคนเนี่ยลงไปรับแน่นอยู่ในแดนของตัวเองเนี่ยเขาเล่นได้ยากนะมันเป็นเหมือนในในบอกว่า เหมือนแอตมาดริดอ่ะเหมือนไปว่าแอตมาดริดของซิโมเน่ว่าเล่นแบบเนี้ยมันไม่โอเคนะอะไรประมาณนี้ครับมันก็เลย หลังจากเกมเนี้ยทางซิโมเน่ก็เลยแบบตอบกลับเป๊ปว่าเฮ้ยเขารู้นะเขาไม่ได้โง่นะถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ฉลาดมากแต่เขารู้ทันนะนะครับก็เป็นวาทะของกุนซือระดับโลกครับที่มีการปะทะกันในเกมก็เดือดมากๆครับถึงแม้ว่ามันจะเจ๊ากันไป ศูนย์ศูนย์ ครับแล้วก็เป็นการดัดหลัง ซิโมเน่ของทางเป๊ปครับที่มาเล่นเกมรับแน่นๆครับซึ่งต้องบอกว่าซิตี้ก็เล่นแบบนี้ได้นะครับเกมรุกก็เล่นได้เกมรับแบบนี้ก็เล่นได้ซึ่งต้องบอกว่าแมนซิตี้เป็นอีกหนึ่งทีมเต็งอย่างแน่นอนครับที่มีสิทธิ์ที่จะคว้าแชมป์ UCL ในปีนี้นะครับเนื่องจากว่าด้วยการยืดหยุ่นในการเล่นในแต่ละเกมของเป๊ปเนี่ย ผมว่าปีนี้เขาน่าจะเอาจริงแล้วผมคิดว่า แมนซิตี้นี่แหละจะเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าถ้วยแชมป์ UCL ในปีนี้นะครับก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับซึ่งเป็นบิ๊กแมตช์ในรอบนี้มากๆครับแล้วก็ในเกมถัดไปครับแมนซิตี้ครับจะเข้าไปเจอเรอัลมาดริดของทางแอนเชลติก็น่าจะเป็นบิ๊กแมตช์ในรอบรองชนะเลิศครับน่าติดตามมากๆครับสำหรับเป๊ปดวลกับแอนเชลตินะครับก็ต้องกลับไปที่สเปนอีกครั้งนะครับนะครับ ก็ สำหรับคู่นี้ครับก็จบไปนะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในคลิปถัดไปนะครับ กับในส่วนของลิเวอร์พูลกับเบนฟิก้าครับก็วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับและเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างกับเกมในวันนี้ครับลองคอมเมนต์หรือลองติดตามช่อง YouTube ช่อง Facebook แล้วก็ TikTok ได้นะครับและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับกับฟุตบอลสายแข็งเจอกันครับ